V8 ครับน้องก้อกับน้องบอยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคู่นี้ถ้าเรียกก็คือบอยก็
อาต้อย ใช่ครับ
<laughs> บอยปกติแล้วอยู่ในบ้านก็สนิทสนมกันอยู่แล้วเพราะว่ามักจะคลุกกันอยู่ในห้อง voice ห้องเสียงห้องคอมพิวเตอร์อะไรนี้ทั้งวันเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราสนิทสนมกันมากๆเนี่ยพอเวลาได้มาร้องเพลงดูโอด้วยกันเนี่ย มันมีผลดีกับตัวเองไหม
ก็มีผลดีในแง่ที่ว่าจูนกันเข้าหาง่าย
ครับ
ครับ
แล้วเวลาเราร้องกันเนี่ยเสียงของเราสองคนเนี่ยเข้ากันดีไหม
แรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่เลยก็ปรับ
ใช่ครับมันต้องอาศัย
ครับจูนกันนิดหน่อยก็โอเคครับ
ใช่ครับ
ครับเห็นเขาบอกว่าพอเพลงนี้ดังขึ้นปุ๊บ พอครูใหญ่แจกเพลงโจทย์เรารู้ไหมว่า อันนี้ของเราแน่เลย
รู้ครับว่ามันเหลือสองคน
ผม <laughs> ใช่ครับมันเหลืออยู่แค่สองคนที่มันยังไม่มีคู่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อไม่มี รู้แล้วว่า
ความคิดส่วนหนึ่งแล้วคือพี่บอยเป็นชาวร็อกตัวจริงมากมากๆเลยคนหนึ่งก็เลยคิดว่ามันเพลงพี่บอยแน่แต่อีกคนนึงอ่ะไม่รู้ครับ
อ๋อเพลงนี้ถ้างั้นแสดงว่าเพลงนี้บอกกับบอยมาก
ก็ใช่ครับเป็นเพลงนะชาวร็อกนะพี่บอยครับ
สังเกตไหมฮะท่านผู้ชมครับเวลาน้องก้อมานั่งกับบอยแกจะคุยกับผมเยอะเลยนะ ไม่ค่อยให้บอยคุยแต่พอมากับผู้หญิงแกจะนั่งครับดีครับผม
ครับผมเขินนิดหน่อยครับ
จะเขินกลัวผู้หญิง
ไม่ก็
กลัวไหมถามจริงกลัวไหมเวลาอยู่กับเขาเนี่ย
เปล่าผมเขินเฉยๆครับ
ขนาดเป็นโลสติก
ครับ
ยังเขินเขินเฉยๆนะไม่เป็นไร
ครับ
นะครับคำถามอีกคำถามนึงจะถามว่า เราตั้งใจไหมว่าเพลงนี้เรามีทีเด็ดยังไงที่จะเรียกคะแนนแล้วก็เรียกเสียงเชียร์จากผู้ชมได้มากที่สุด
อ๋อถ้าไม่เซอร์ไพรส์ก็ไม่เรียกว่าทีเด็ดเลยครับ
เห็นไหม
ใช่ไหมครับพี่บอย
ช่างพูดหรือว่า ช่างพูดขึ้นเยอะเลยนะต้องเซอร์ไพรส์ถึงจะมีทีเด็ดนะครับไม่หนักใจไม่หนักใจอะไรเลยนะ
ครับผม
ก็
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
ครับ
ที่ร้องมาทั้งหมดในเพลงนี้มั่นใจมากที่สุดไหม
ผมก็คิดว่าทำดีทุกเพลงครับทำดีที่สุดทุกเพลง
ครับ ตั้งใจทุกเพลงครับผม
แต่เพลงนี้ได้คู่ที่ดี
ก็
ถือว่าเป็นคู่ที่
ก็
ถือว่าลงตัว
ถูกใจมากที่สุดทั้งคู่
ใช่ครับลงตัวระดับหนึ่ง
ครับ
เอาล่ะครับพร้อมนะครับเพลงอม
เลย ครับ
อมพระ
พระ
ถ้ามาพูด
มาพูด
มาพูด ประจำที่เลยครับทั้งสองคนนะครับ
ขอบคุณครับอาต้อยครับ
ครับ
V8 และ V9 ครับโชคดีครับ ดูสิครับว่าสองคนนี้จะอมพระมาร้องด้วยหรือเปล่านะฮะ
เธอเดินมาหาฉันหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ คำพูดเธอนั้นมันง่ายดียังโงนอย่างนี้ดูหน้าตาทำเหมือนว่าฉันเป็นผักปลาไม่ใช่คน
แสงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพัน
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพลอมีใจให้
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่ใครๆก็รู้ก็ดูออกแต่จะไม่ยอมให้เธอรออีกต่อไป พรุ่งนี้จะขอไปให้ไกลไม่อยากเจอใครที่ใจดำจะไม่เชื่อคนที่น้ำคำจับใส่ใจ
แสงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพลอมีใจให้
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม
แสงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติชอบช้อนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม เคยนับบ้างไหม
องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
องค์วัดมาพูดก็ไม่เชื่อ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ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 ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
V8 และ V9 ครับน้องบอยกับน้องก้อนะครับ มาฟังคอมเมนต์นะครับจาก commentator นะครับ จากคุณสุเมธครับเชิญครับ
ครับผมเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เรียกว่าลงตัวมากสำหรับชายทั้งคู่เลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เป็นเพื่อนซีกันนะฮะก็เชื่อแล้วฮะว่าเราอยู่ร่วมกันเยอะจริงๆเพราะว่าเป็นการทำงานที่หนักแน่นแล้วก็มีพลังมากเลยนะครับทั้งคู่เลยนะครับ มีข้อตินิดหน่อยบอยเนี่ยเต็มที่กว่าเพลงที่แล้วอันนี้เห็นได้ชัดว่าเต็มที่มากๆนะครับแต่ว่าระหว่างที่ก้อเขากำลังร้องอยู่เนี่ยเรายืนเราทำอะไรได้เยอะนะขาเราตายเรายืนนิ่งนะฮะเราสามารถโยกเราสามารถไปเล่นกับคนดูได้อีกเยอะแยะเลยนะครับนะฮะแล้วก็สำหรับก้อเนี่ยการโยกการเคลื่อนไหวการเดินเนี่ยลองทำให้มันมีจังหวะดู เพราะตอนนี้มันเหมือนกับเป็นจังหวะยกอยู่มันไม่ได้ลงจังหวะนะครับแต่ว่าทั้งสองคนเลยฮะการร้องมีพลังมากทั้งคู่เลยครับดีมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณปังครับ
ครับถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าต้นฉบับของเจ้าของเพลงนี้จริงๆเนี่ยนะครับเป็นสุดยอดของนักร้องเมืองไทยทั้งสองท่านเลยนะครับ น้องก้อเนี่ยนะครับพี่ทราบว่าทั้งน้องก้อแล้วก็ น้องบอยเนี่ยเป็นนักดนตรีทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมเราได้เปรียบเขาตรงนั้นนะครับน้องก้อมีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับเพลงนี้ดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่ปังฝากไว้นิดนึง สำหรับน้องก้อนะครับจังหวะครับเรื่องจังหวะ อย่าเร่งครับอย่าเร่ง ส่วนน้องบอยนะครับ น้องบอยเนี่ย ถือว่าเพลงนี้เข้าทางนะครับถูกใจทำได้ดีมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณเต๋าครับ
ครับก็ทีละคนนะฮะสำหรับน้องก้อเนี่ย
ครับ
เผอิญเพลงเนี้ยพี่ได้มีโอกาส ได้เข้าไปอยู่เบื้องหลังฟังเป็นร้อยๆเที่ยวเลยเพลงเนี้ยพี่ก็เลยรู้ว่าน้องร้องเนื้อผิดตอนแรกนิดนึง <laughs> เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าใช่ไหมร้องเป็นร้องเนื้อผิดไปนิดนึง
ครับ
แล้วก็อาจจะกลัวเสียงไม่เพราะอาจจะแบบ อยากจะร้องมันน่ะแต่ว่ายังกลัวเสียงตัวเองจะไม่เพราะก็อาจจะแบบเสียงอาจจะไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ นะส่วนน้องบอยก็ ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าพี่รู้ว่ายังไม่สุด อย่างเช่นเพลงฮะ เปรียบเทียบนิดนึงแล้วกันว่าเพลงที่มันมี rhythm แบบร็อกเนี่ย เวลาบีบมันลงไปนะฮะมันมีสั้นมียาวไงพอมีสั้นมียาวปุ๊บ ถ้าเราร้องแล้วเรากลัวเสียงเราจะไม่เพราะหรือเราไม่อินเต็มที่นะว่าเรากำลังจะสื่อสารอะไรกันเนี่ยมันจะทำให้เรา ร้องและกังวลเรื่องว่าเสียงจะไม่เพราะน้องก็ลุยไปเลย อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อแบบให้มันแบบ อาจจะมีการแบบสะใจอ่ะ บางคนอาจจะบอกให้การร้องเพลงไม่ต้องมานั่งแบบประดิษฐ์เสียงมากอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างเราเล่นกีตาร์ร็อกใช่ไหมพี่ปังเรายังมีการปรับเอฟเฟกต์เลย พี่แนะนำน้องนิดนึงว่า ลองไปฝึกนะครับลองไปถามคุณครูว่ามีเทคนิคการใช้เสียงอะไรที่มันมันอีกนิดนึงนะครับแล้วน้องจะมันกว่านี้เยอะเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ V8 และ V9 ครับน้องบอย น้องก้อนะครับ ผ่านไปแล้ว10เพลงครับแป๊บเดียวเองนะฮะยังเหลืออีก2เพลงเท่านั้นเองรีบรีบโหวตกันนะครับเพราะว่า คะแนนสำหรับนักล่าฝันที่จะสามารถ